น้องดาวเพิ่นสิเฮ็ดหยังนี่ดาวเครือหมูเรืมูอ่านี่มันเรียกอันเสริมของน้องดาวบ่หรือว่ามันเรียกรักบ่เป็นเรียกักเด้บ่มีเียกแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเียกรมูเป็นเียกักเลยบ่อเียกเียกเออันนี้กสิพาพี่น้องไปเบิ่งน้องดาวเพิ่นเือหมูพี่น้องเอ้ย บวัวมูนองดาวเพิ่นมีลายมีหน่อยจำได้นะพี่น้องทุกวันก็อยู่ลล่าเดนี่ก็ให้กะบ,บ่มีเนาะมีแต่เขาโพดเนาะเขาโพดกันเรีวๆเวนาะตอนนี้กะน้องดาวเพิ่นกะสิมีแต่อยู่เกือเต็มมู <c oughs> อ <c oughs> กะสิาพาพี่น้องไปเบ่งมูนองดาวก่อนพี่น้องไงหลายคนก็ทมว่าน้องดาวเพิ่น อยู่บ้านนี่เฮ็ดยังเนาะปัจจุบ,บันนี่พี่น้องก็คือว่าแหละนี่ก็เป็นเวียกที่น้องดาวเพิ่นเฮ็ดประจ,จําวันพี่น้องตื่นเช้าเพิ่นก็เกลือหมูเกลือเป็ดเกลือไก่เนี่ยแหละพี่น้องไงอ้น,นี่อันนี้ก็จะเป็นลูกไก่ของน้องดาวเพิ่นพี่น้องไงโอ้ไก่ลายบ่เบิ่งนี่จนอันน่ะลูกไก่จนเพิ่มมันนี่ เพยยังก็มีไก่เพยยังมีไก่แล้วคิดว่ามีไก่ไล่มันหยาดกันออกมามันโอ้เคือสิลาล่เลยพี่น้องไงบึงควกปลาทุกความเาาโอ้นี่คุณอ่าดูดาวันมุดเข้านันตะมูนเลยฮะมีจากตัวสองตัว เออน้องดาวเอาไมา่ยังนี่ใส่นี่กับหำเนี่ปนกับหำบอนบอนบอโอ้แกงบอนปนกับหำเนาะจะมีอันลูกบออันมูนน้องดาวมีตมตแต่ละอยังมีฮาโต้ในวันตายหมดแล้วยังเลตเซอร์ตัวอ๋อตายหมดแล้วอยังเลตเซอร์ตัวไดอ๋อเด ยังพุนตัวหนึ่งพี่น้องดาวคุณเกือมูแบบนี้นเลยพี้องวิธีเกือมู้องดาวคุณจกใส่จกใส่อ๋อนี่เป็นแม่มันบอกน้องดาวแม่มันบอกนี่ อ๋อนี่ยูนี่เดลูกอุนบอกอ่าเดะยู่นีนตัวหนึ่งหนึ่งหมูดงดาวนี่ก็าว่าจอยเดบีห้มใมบมีห้ามอบ่มีห้าให้มูกินปนังไหมูจนจอยเมอ้อน,นีเจ้าองประตุยเจ้องตุ้ี่ยัหมูจอยนั่นหละ <laughs> nah bar nih <nahin. coughs> oh, wow pen ayah dek keras pa tuh Ng nắm đau bỏ men men nông dami santo nha phục kín lượt hết lượt peng lần này nè <laughs> <laughs> oh nè kèm em bỏ kèm đau mất bọn đi kèm kèm Đây kèm cây kèm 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 không kèm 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 cây kèm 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 cây kèm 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 แล้ไก่ก็น้องดาบ่มี่น้องดาบ่มีเลยเนาะหมู่เต็มีแต่หมู่แต่หมู่ก็บ่แม่นหมู่แม่นของซุนลวมหมู่หมู่หมองซุนลวมอ้แสดงว่าน้องดานี่บ่เหลือหยังแล้วซั่นน่ะไก่ก็บ่มีเป็ดก็บ่มีเป็ดมันเป็ดน้องดาตรวมบ่หรือว่าเป็ดอันนั้นเอื้อยบ่เป็ดเอื้อย เป็ดเอื tamam ่อยอีกนมีสิไปโตแต่ว่ามันตายย่งเรือเตสามโตได้อ๋อแต่ว่าบุแมนเป็ดนนองดาวเนอะแต่เวลาเวลาอันเกลือเวลาไปเกลือเป็ดเกลือมูนี่นองดาวก็จะเกลือรวมกันเนะแต่ว่าแยกกันเนะนบอ๋อแต่ว่าเวลากินบ่ได้แยกเวลากินบ่ได้แยกบ่ได้แยก <laughs> <laughs> ถ้าว่ากินแย่งในน้องดาวบริกรกินเนี่ยเนาะตายเลยถ้าว่ากินแย่งกันในเวลาฆ่าเนี่น้องดาวบริกรกินเนี่ย,ยเลยพี่น้องเห้อดเลยเ <laughs> ออก็ถือว่าแล้วละบ,นนบ,บ,บนะ่นี่เกือบบ่อันนั้นเด็กใก่ในบริเรบบกลือบ่ตอนแรลงมีแต่เกลือตอนเศราอย่างเดียวเนาะออ ยังไป็ยังกระเป็ดอีกบ่ <c oughs> โอ้ไปกระเป็ดตืมนี่พี่น้องคุณป้ามีน้องอยู่แคมนม้ำเออแคมบ้านเด้พี่น้องเลยอันบ้านน้องดาวเพิ่นนี่นี่ก็มีน้องป้าดีดักเด้บ่มอะไ้เลี้ยงบ่มีบ่มีป้าบ่าาน้องดาวบ่บมบ่มบมีอ๋อมาใหดน้องไปให้ เป <spe c> ็ดลิ้มอ๋อน้องเป็ดใดแม่อ๋อเอาให้ได้กินแต่น้ําอย่างนี้ได้บ่แม่นเด้อ๋อเอาให้กินเป็ดก็กินมันหมู่กินแม่เนาะงบ่ดออบ่มีเงินซื้อซะแสดงว่าสิคกินหมดเด้น่น้องเด้ อ๋อเป็ดนองดาวเพิ่นบ่แม่นเป็นดนองดาวนี่เป็ดอันน่ะพี่สาวันองดาวเพิ่นนองดาวเพิ่นอันเป็นผู้เลี้ยงซวยเลี้ยงซวยเวลากินยานชีพิ่นบ่แบ่งให้กิน <c oughs> โอ้ใหญ่ๆหมดแล้วเน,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 นาะใหญ่ซอมสองตัวนี่เป็นเดผู้บ่นี่นะ่ะสิแม,มนนะ่นเนาะนี่ตัวแม่สองตัวปานเพิ่น น้องดาวก็บไิซื้อเลี้ยงของน้องดาวเด้อเพื่อว่าค่ากินเอง <laughs> เวลาเวลานั้นเดมีบุญมีงานเด้อเวลามีมุกคู่มาชี่น้องดาวก็เอาของน้องดาวมาค่ากินก็นได้หรือว่าพี่น้อง FC เอซีเพิ่นมีโอกาสมายามหอบ้านจาังสิค่าเพิ่นกินบนโลกนีซื้อทำให้ใมัน โอบ่มีเงินซื้อห้ามไอ้นาะมันกินลายเนาะนงอะจะเลี้ยงตัวเดียวก็ได้เลี้ยงตัวเดียวว่าบอลก็ไม่ต้องเลี้ยงไลยตัวเลี้ยงตัวเดียวก็ได้เออจะจังไดรบ้านนี้เลี้ยงอีหยังกับผมมีเงินซื้อให้มันกินเลยมันก็แพงกินจ่อไงมดบ่มมีหหใ้ันออ๋มันก็แพงไงนาะห้ามเนาะเห็นบ่ พอหนึ่งได้ฮูเด <antu. S 1> ินนี <Six. S 1> ่ทำอเงินบ่ะอน้อยๆเดนึงเนาะเเพรานั้นนี่บ้เนื้อซื้อือวาเปาห้าสิบพอประมาณเปาหนึ่งลหนึเลน้อยๆดอกเดบูเดินนี่นี่เป่าะได้ฮอสหกเจ็แปดสบเลยประมาณนกสิบ้าเนาะโอ้แต่ว่าแพงไะเดบลอยลอยกัวบาท นักหน่วงเลยเนาะแต่ว่าเลี้ยงก็บ,บ่มีเงินซื้อก็คือว่าล่ะไดต้ตายปะอันเป็ดก่อน <c oughs> โอ๊ะมัคหุงหนองดาวเพิ่นก็มีกกนึงแต่ว่ามีสองอันนั้นงาเต็ม <c oughs> เรียบร้อยแล้วบเ่เกลือได้นี่นะ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะโอ้โหตอนนี้ก็เส็ดอีหยังรู้สึกหนาวหนาวหนาวกับเฟเกือบมูแล้วของมาคือว่ารู้สึกหนาวหนาวอะไรไปดมคิมมูลไลบนเ,เต้จังหนาว <c oughs> นี่นี่น้ำอ,อกักอลไรบ่นี่ยอ๋อน้อยเออโอ้นี่นี่น้ำอักเะไรพี่น้องเนี่ยแต่ว่ามันก็บง อกอก,อกบางวันเเนาะนอ๋อมือนี้แสดงว่ามันออกมือนี้เนาะปกติเป็นออกเนาะ,นะ,นะอันวะอ๋อนี่พี่น้องเดชน้ำลินบ่เวลามันออกมันก็ออกแบบนี้แหละพี่น้องนี่ก็เสดาใส่อยู่บ้านแบบนี้ก็สบายแน่ในหนึงเนาะน้องดาเนาะบริปไปแบกอยู่น้ำแต่ว่ามันก็บบดด้นอกเนาะเป็นนองดาวกับบางเทือกก็ออกวันเดียวบางเทือก็าขาดเป็น สิ5วันเนาะอันบ่เออคือว่ามื้อนี้นี่สุกดีเลยบ่ได้ไปอาบน้ําแม่เนาะสิได้สิไดอาบอยู่เฮือนได้พี่น้องให้โอ้น้องดาเพิ่นก็มีวาสนาเด้ฮะมีมีน้ําอาบสบายแลด้นี่น่ะอจับอันนั้นบัวไปเฮ็ดหยังันเดนีฮะ đào hết nhầm đi hút bay bà? Đi hút bay hoạt bay hoạt bay đi bay hoạt rồi hoạt bay hoạt mẹ đi bay hoạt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  đi hoạt bay hoạt đi, hoạt bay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  hoạt đi

อดอดยเดยดีเดีเบิ่งส่วน้องดาวิ่นพี่น้องไงเดี๋ยวมีทางกุกมะฮุง,งมีกกคาเดมีหอดภากตูเดมีตะไคร่นี่โอ้กบสุดพี่น้องไงมกแขงคมมันนี้ไปอ,อันนี้กะคิง อากั่วโนนองดาเพื่อนโอ้เบิ่งมากเผ็ดป่าถู่ถือว่าเป็นหมากหลายพี่น้องเลยอันนี้ก็พผักหอมกันใส่แจ่วคักเลยพี่น้องเลยไปโหดอย่างอีกประกาศบอกผักบัวนี่ตืม,มโอ้ยยังมีผักบัวท่นี่ตืมเลยพี่น้อง นี่แหละพี่นี่แหละชีวิตประจำวันของน้องดาเพิ่นพี่น้องทุกวันกเ็เฮ็ดส่วนนี่แหละเนาะเบิ่งแต่ส่วนนี่นะตื่นเช้าม,มาเบิ่งแต่ส่วนอาได้เบิ่งประกาศน้องดาวไล่พี่น้องเลยโอ้งามเลยว้าชัวงามบหลีพี่น้อง โอ้นี่บุงามบันไดเนาะแต่ว่าอยู่นี่นี่งามพี่น้องอ๋อทุกกบักใหญ่นี่ว้าเดมีมักถั่วนําั่วก็เป็นมากลดิพี่น้องดปาเป็นลายีโอ้มีของแถมพี่น้องเอ้ยโอ้อไปเจอเอ่ออีหยังยังแมงอีหยังลน่ tôi uh, nhanh quá, bố mẹ bùm bẹn, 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 bùm Và bùm này <laughs> เอาไปยึดไทยนั่นก็เอื่นมาฟักซีลาวเนาะนี่เนาะคือคือเขาคือเอื่นในนั้นเนาะอันน่ะฟักซีลาวอะคือเคยได้ยินก็เอื่นมาฟักซีลาวคืออันนี้มันเขาเอื่นว่าอันยังไงฟักซีเนาะแต่ว่าพี่น้องชาวไทยเขาคือเอื่นว่าฟักซีลาวนี่แหละโอ้นี่อันนี้พัก อีหยังที่อ่อนบ่ผักกี้อ่อนนี่พี่น้องเอ้ยหอมๆเดพี่น้องเอาไว้ใส่อีหยงตำแจ่วจังแซ่บเดพี่น้องอ้อมเดพี่น้องเอาไปปลูกตจวสิโอ้บ่ยว่าพี่น้องอ้ถ้าผู้ใดมักตจวนี่เอานี่ไปนี่ได้เรื่องพี่น้อง bữa hộp bắc áo ba bội nó mang nhae bội nhae bội nhai rồi nhae bộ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 i Mình bội nhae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  นี่ก่สฉัรับคลิปนี้เนาะที่บบาเนื้อได้พาพี่น้องเฮามาบึงวิถีชีวิตประจำวันของน้องดาวเพิ่นเนาะว่าพี่น้องเอฟซีเฮากัว่าน้องดาวเพิ่อนอยู่ทุกวันเฮ็ดอีงยังเิ่นวันเนาะเดยวนี้กะให้สวนอีงยังกัวแล้วๆเนาะอันบอกเพื่อนว่าเฮ็ดนนอีงยังอ,อออยงอยู่ตอนนี้ก็ได้ตอนนี้ก็คือว่าและเห็นคลิปประจำวันของน้องดาวเพิ่นก็คือว่าเกือบ หมูเพื่อเป็ดเกือกไก่ปุดชวนเฮ็ดผักจังซี่ล่ะเนาะแม่นบ่แม่อืมก็มีแต่ว่าเฮ็ดนีแหละก็ไปซอกของกินงซี่่อืมเก็บผักหักนอไปโลซอนปูซอนปลาจกปูจกเอียนจังซี่เเนาะอืพี่น้องเอยกซคือว่าแหละก น้องดาวเพิ่นกะอยู่บ้านนั่นเองกะบัวแต่น้องดาวเนาะอันบ่แม่บัวแต่น้องดาวเลยกะคนอื่นกะคือกันเนาะช่วงนี้ถือว่าผู้ที่ว่าเฮ็ดให้เฮ็ดส่วนแล้วแล้วเพิ่นกะจะอยู่ฟักพอนเนาะอันบ่กอกของกบของกินจังสี่เลยอ่าทว่าหอดเวลาเฮ็ดให้เฮ็ดนาเพิ่นกะจะเริ่มพุ่นละเดือนดึงเดือนซ่วงพูนละเนาะน้องดาวมันบอกเพิ่นกะจะเริ่มไป ทางให้ทางส่วนปลูกกบพูดปลูกเขา,เขาจังสีเนาะอ่ากับตอนนี้กับมีแต่ว่าส่วนใหญ่กับเพื่อนกับสียู่พักผ่อนเด้อ่าก็อยู่บ้านนอกบ้นนานนาจังสีนะบ่มีบ่นไปคาไปคายจังสีเนาะบ่คืออยู่ในเมือง,ใน,องในเมืองแท่เพื่อนกับสีคลายเครื่องคายคลองทุกวันดอกบ่มีว่ามือใดพักมือใดเศร้าเพื่อนกับพักอยู่ในตัวของเพื่อนอยู่ในนั้นแต่ว่าคนเห็ดส่วนเห็ดให้เห็ด นาคืออยู่บ้านนอกบ้านนาเพิ่นก็สิมีแต่อ่าเห็ดตั้งแต่เดือน1เดือน2เนาะจนฮอดเดือนอืม10เนาะเดือน10และ12และ2จังสิเพิ่นก็เริ่มพักแล้วเนาะอันบ่น้องดาอ่าก็ฮอดเดือน1เดือน2เพิ่นก็เริ่มต้นใหม่จัง FC ทางลายกะยังคงบ่ลืมน้องดาวเนาะเนาะกะหวังว่าสิยัง เป็นกำลังใจให้น้องดาเพื่อนตลอดเวลาเนาะน้องดาเนาะ,ะอ่ะกาซิมีเพียงแต่นี้เนาะน้องดาเนาะเหนื่อยพบกันคลิปหน้าเพียอองไยสำหรับคลิปนี้กะบายบาย